มากินเขาน้ำกันเด้อไอ ปลาแดดตัวเอาเบื่อลงเตียพ้องเหตุขอนแล้วคนในทั่วแ์งจะกลัวเทียงหน้าโคกปัาคุ้งตำบักพุ้งใส่ผู้ดองและปลาแดดตวงเมื่อนี้เพิ่นพวงปิ้งปลาดุกกบลงพุง